สวัสดีผู้ชมทางช่องเขีย Kpump Channel ด้วยครับผม หลังจากที่ผมอัดเสียงไปแล้ว มันไม่ออกนะครับผม ก็ได้มาใหม่นะครับผม แม่ค้าทำน้ำมะนาวขายครับช่วงนี้ แก้หนาวแก้ร้อนครับผม ทำน้ำมะนาวขาย ยี่สิบห้า ลิตร บรรจุขวด ขวดละ เท่านี้ ครับผม แน่นอนครับมันเป็นการแบ่งเท่าๆกันนำอาหารครับผม นำไปขาย ขวดละ สิบสี่ บาททีนี้ ขายได้กำไร ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ แม่ค้าลงทุน ทำน้ำมะนาวเท่าไหร่ อันดับแรกเราต้องหาจำนวนขวดก่อนครับนี่ครับ ผมกำลังเขียนนี่ครับนี่ หาจำนวนขวดเพื่อจะรู้ว่า เราขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ หาจำนวนขวดเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปคูณกับราคาที่เราขายครับผม สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ครับผม ใช่ไหมครับผม เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม เราก็ต้องไปลบออกจากกำไรครับผม เราได้กำไรเท่าไหร่ครับผม ห้าร้อยสี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ครับผม ลบออกครับผม เราก็จะได้ต้นทุน นี่ไงครับครู คือประโยคสัญลักษณ์ครับผม ทำให้รู้เรารู้แนวทางในการทำนะครับผม นี่คือประโยคสัญลักษณ์ครับผม ทำแบบนี้แหละครับผม อันดับแรกหาจำนวนขวดก่อนครับว่าเราได้กี่ขวด เราจดลงไปครับผม แม่ค้าทำน้ำมะนาว ยี่สิบห้า ลิตร นะครับผม บรรจุขวด ขวดละ ผมจะเขียนต่อกันเลยนะ ผมคิดว่า บรรจุขวด ขวดละ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร จอดอจะได้ ก็ ยี่สิบห้า หารด้วย ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับผม ก็ตั้งหารนะครับผม โดยนำเอา หนึ่งร้อย มาคูณครับผม หนึ่งร้อย มาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารครับผม แล้วก็จะได้ สองพันห้าร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า ครับผม หารด้วย ยี่สิบห้า ครับผม ชึบเฉยๆนี่แหละ อ่า คงรู้แล้วนะครับผม ยี่สิบห้าคูณหนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ยี่สิบห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ได้กี่ขวดครับผม ได้หนึ่งร้อยขวดครับผม ศูนย์ได้ศูนย์ คูณศูนย์ได้ศูนย์ เสร็จแล้วครับผม ผมก็จะลบครับผม ผมก็จะลบครับผม ลบจะไปเอาตัวนั้นออกด้วย ผมก็รีกลับมาเหมือนเดิม ผมก็มาลบอีกครับผม <laughs> อันนี้เป็นการอ่านรอบสองนะครับผม เหนื่อยจริงๆเลย ครับผม มันก็เหลือเลขสองอยู่หนึ่งตัวครับผม ผมก็จะลบอีกเลยครับผม ได้หนึ่งร้อยขวดครับผม ทีนี้เขานำไปขาย แล้วนำไปขายครับผม ขวดละกี่บาทครับผม สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ครับผม สิบสี่จุดห้าศูนย์บาท ปึ๊บ แม่ค้าขายน้ำมะนาวได้ทั้งหมด อ่า ขายได้ทั้งหมด กี่บาทครับผม ก็เอาหนึ่งร้อยคูณกับ สิบสี่จุดห้าศูนย์ คงรู้เลยนะครับผม อ่า น่าจะตอบได้เลย ถ้าเท่ากับอะไรครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท ครับผม คูณหนึ่งร้อยก็หมายถึงการเลื่อนจุดไปข้างหลังอีกสองตัว ข้ามสองตัว มันก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับผม ได้แล้ว แล้วก็ขายอะไรครับผม ขายหมดได้กำไรครับผม นี่คือกำไรครับผม ห้าร้อยสี่สิบห้าบาท ห้าสิบสตางค์ครับผม บาทครับผม เราอยากรู้ต้นทุนเราก็เอากำไรไปลบครับผม เหมือนประโยคสัญลักษณ์ครับผม อยากรู้ต้นทุนเราก็เอากำไรไปลบครับผม ดอนอครับผม ดังนั้น ดังนั้น แม่ค้าลงทุนครับผม ลงทุน ลงทุนครับผม
ไม่เห็นน้องเลย
ทำน้ำมะนาวก็เอา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตั้งลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท เท่ากับก่อนนะครับผม อันนี้ผม จะยัง ไม่เอาทศนิยมมาลบนะครับผม ผมจะลบแค่ตัวนี้ก่อน คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อนนะครับผม อ่า ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับผม เหลือห้าครับผม ตัวนี้ถึงยืมไปเหลือสี่ สี่ลบสี่เหลือศูนย์ สิบสี่ลบห้าเหลือเก้าครับผม ทีนี้เราก็เอาห้าสิบสตางค์มาลบ มันก็จะเหลือแค่เก้าร้อยเท่าไหร่ครับผม เก้าร้อยสี่ครับผม จุดห้าศูนย์นั่นไงครับผม เพราะเราลบออกห้าสิบสตางค์ จบครับผม อันนี้เป็นวิธีที่ วิธีคิดนะครับผม แต่ไม่ใช่วิธีทำ เขียนครับผม เราจะคิดได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นอีกวิธีหนึ่งครับผม ต่อบอตอบครับผม เก้าร้อยสี่จุดห้าศูนย์ บาท หรือ เก้าร้อยสี่บาทห้าสิบสตางค์ครับผม ใครได้คำอื่นตอบอื่นนะครับผม แสดงว่าต้องมีคนทำผิดแล้วครับผม <laughs> ได้คำตอบอื่นเม้นเลยนะครับผม เริ่มกันเลยครับผม ทีนี้ โอเค ทีนี้ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ครูมีน้ำส้ม สิบห้า ลิตรนะครับ ซื้อมาเพิ่มอีก ห้า ลิตรนะ แจกนักเรียนไป แปดสิบห้า คนนะครับผม คนละ แก้วแก้วละ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ครูยังเหลือน้ำส้มอีกกี่ลิตร แน่นอนครับผม มันจะมีสองกลุ่มใหญ่ครับผม มาลบกัน กลุ่มแรกก็คือน้ำส้มทั้งหมดของครู กลุ่มที่สองก็คือ ที่ครูแจกนักเรียนไปนั่นแหละครับผม แจกนักเรียนไปเท่าไหร่ครับผม แปดสิบห้า คน คนละเท่าไหร่ คนละ สองร้อยยี่สิบ แน่นอนครับผม ประโยคสัญลักษณ์ แปดสิบห้า นี้มันก็ต้องไปคูณกับอะไรครับผม สองร้อยยี่สิบ เปลี่ยนให้มันเป็นลิตรก็ได้ ศูนย์จุด อะไร ศูนย์จุดสองสองศูนย์ ครับผม ใช่ไหมครับผม แล้วก็มาลบกับน้ำส้มของครูที่ซื้อมาเพิ่ม และที่ครูมีอยู่ มันก็จะกลายเป็นสองวงเล็บใหญ่ครับผม เข้าใจไหมครับผม อ่า มันวงเล็บแรกก็จะเป็นน้ำส้มที่ครูมีอยู่ จะลบด้วย ที่ครูแจกไป นั่นก็คือ แปดสิบห้า คูณกับ สองร้อย ยี่สิบ มิลลิลิตร หรือคูณกับ ศูนย์จุด สองสองศูนย์ ครับผม แปดสิบห้าคูณ ศูนย์จุด สองสองศูนย์ ลิตร อันนี้คือเปลี่ยนเป็นลิตรนะครับผม เพราะว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง ลิตร อ่า มันจะไม่ถึง หนึ่งพัน มันจะไม่ ไม่ถึง หนึ่ง ลิตรครับผม งงไหมครับ <laughs> อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ครับผม ต่อมาครับผมก็ครูมีน้ำส้มครับผม เท่าไหร่ครับผม สิบห้าจุดห้า ลิตรครับผม หรือ สิบห้า ลิตรครึ่งครับผม ซื้อมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับผม ห้า ลิตรครับผม ผมเขียนเร็วไหมครับผม ผมเลียวนะครับผม ช่วงนี้ครูมีน้ำส้มทั้งหมดครับผม ทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม ก็มาบวกกันสิครับผม สิบห้าจุดห้า บวก ห้า เท่ากับ ยี่สิบจุดห้า ลิตรครับผม ต่อไปครับผม เราหาแจกนักเรียนครับผม เราหาวงเล็บที่สองครับผม ตรงนี้แจกนักเรียน แปดสิบห้า คน คนละแก้ว แก้วละ แก้วละเท่าไหร่ครับผม สองร้อย ยี่สิบ มิลลิลิตรครับผม เขียนผิดอีกแล้วครับผม มิลลิลิตรครับผม เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับผม ศูนย์จุดสองสองศูนย์ ลิตรครับผม เปลี่ยนเป็นลิตรครับผม จะได้ง่ายต่อการหา เรามาต่อกันเลยครับผม ครูแจกน้ำส้ม นักเรียน ทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม แปดสิบห้า คูณ ศูนย์จุดสองสองศูนย์ เท่ากับ ลิตรครับผม เราก็มาตั้งคูณครับผม เราจะเอา แปดสิบห้า คูณกับ ยี่สิบสอง เฉยๆนะครับผม ห้า สอง เป็นสิบนะครับผม ใส่หนึ่งทด <laughs> ใส่ศูนย์ทดหนึ่งครับผม ก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับผม เพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งเข้ามาบวกกันครับผม ได้เท่าไหร่ครับผม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เติมศูนย์ใส่ให้มันครับผม ทศนิยมสามตำแหน่งก็เลื่อนมาสามจุดครับผม ก็กลายเป็น สิบแปด จุด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับผม ศูนย์ศูนย์ เราไม่ต้องเขียนครับผม เราเขียนแค่ สิบแปดจุดเจ็ด เฉยๆครับผม โอเคนะครับผม ตอนอครับผม ดังนั้นครับผม ครูยังเหลือน้ำส้มเท่าไหร่ครับผม ก็เอาอะไรครับผม ยี่สิบ ตั้งครับผม ยี่สิบจุดห้า ตั้งครับผม เพราะครูมีน้ำส้ม ลบออกจากที่แจกนักเรียนครับผม ก็จะเหลืออยู่ ติ๊กตอก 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 ตั้งลบธรรมดานะครับนนโดยมีจุดมาขั้นไว้เฉยๆนะครับ ช่วงนี้ ได้ หนึ่งจุดแปด ลิตรครับผม ช่วงนี้ ก็เขียนต่ออบตตัวใหญ่เลยครับผม รอ หนึ่งจุดแปด ลิตรครับผม โอเคครับผม จบลงไปแล้วฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับผม